มาแลนเขียวเก่ามาแลนเขียวเก่า
มาเนี่ยเมื่อกี้นะ ยางแตกยางหนึ่งเนี่ย
นี่ใครอยู่บนรถ
มาแลนเขียวมาแลนเขียวเก่าเร็วๆเรามาเล่นแลนเขียวเก่าเลย
แผนน้อง แผน
ไอแผน
ใครไม่มีเกาะมีใครไม่มีเกาะอีกไหม
ไฟอะไรเนี่ย
ไม่ต้องไปแดงเขียวไปแดงเขียวไม่ต้องไปสนใจมัน
แลนเขียว
มาแลนเขียวให้หมด
มาแลนเขียวมา
แลนเขียวเก่าตรงไหนวะแลนไว้เหรอ
แลนเขียวดูไว้แลนเขียวดูไว้
ยังไหมยัง
แตกหนึ่งนะผมยางแตกหนึ่งนะผมยางแตกหนึ่งนะ
โอ้ยไม่โอ้โหจะแตก
ไม่ใครวะ
ไอหวังไอหวัง
ไม่ต้องไปสนใจมันตรงนั้นอะมาตรงนี้
มันโอ่งเกินเพื่อน แท็กมันเนี่ยแท็กมันบั๊มเลย
เอาแม่งดิเฮีย
3-4มันก็ของมันนะ
ขึ้นมาเลย
ของมันนะ
เร็วๆแลนเขียว
แท็กมาดิเอาแท็กดิเอาแท็กเน้นแท็กเน้นแท็ก
เน้นแท็กก่อนแท็กเก็บแล้ว
เน้นแท็กเน้นแท็กนั่นเอาตั้งหลุดไปนั่นน่ะ
เฮ้ยกูหล่นรถนะกูหล่นรถนะ
ไปโคเพื่อนไปโคเพื่อน
ไปเอาบอลหน่อยบอลหน่อย
ตกตรงไหน
เพื่อนเราตกหน้าแลนเขียวเลย
มารวมเร็ว
รวมแลนเขียวเก่าแลนรวมให้หมดเร็วๆขอไว
ตกนะเบลตกหน้าแลนเขียวเลยค่ะ
ยากินยาเราจะไฟตรงนี้แหละไอ้เหี้ย
ขอไวๆกูแย่แล้วอะ มาหมดยัง
มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะ
มาหมดยัง
ลงเล่นดิลงเลยเพื่อนเราลงแล้วน่ะ
ลงทางไหนอะ
ปืนสีมันตกเนี่ยปืนสีมันตก
ลง
เฮ้ยกูตายเฮ้ยตายได้ไงอ่ะตายอย่างไวเร็วเว้ยน่าเบื่อจัด
ระวังระวังมันไปเอาเพื่อนนะระวัง
มา สัตว์มาดิเหี้ยมาดิเอาไม่ดิเหี้ยดิเสียเอาไม่ดิเอาไม่ดิดิเสียเอาไม่ดิดิเสียเอาไม่ดิ
น้องยังมงน้อง
อะไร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 มึงอะไรมึงไอ้คุยแกงสาหร่ายวาคาเมะไอ้เหี้ย
แกงสาหร่ายวาคาเมะ
สาหร่ายวาคาเมะเป็นไรเว้ยสาหร่ายวาคาเมะเป็นไร
แกงสาหร่ายวาคาเมะ
แกงมึงไอ้กากไอ้เหี้ยไม่อะไรเลยอะไร
ยิงหน่อยหัวหมี
ยิงเน้นหนึ่งเน้นหนึ่งเน้นหนึ่งเน้นยิงสวยสวย
สาหร่ายวาคาเมะ
สัตว์ทำคุยอะไรเหี้ยแกงกาก
เกิดมาต้องชุบไม่ต้องชุบกันแล้ว
สับไม่ดิ สับไม่สับสับไม่ดิสับไม่ดิสับไม่ดิ
รีเฟกไหวชิวรีเฟกไหวชิวชุบเพื่อนด้วย
ไปไหนนะหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกจะไปไหน
แล้วกูอะไรเด็กเหี้ย
แล้วทำเหี้ยอะไรกูได้อะ
แล้วกูอะไร
แล้วทำอะไรกูได้แล้วทำอะไรกูได้ แล้วทำอะไร
กลับกลับ
กูอะไรแล้วเป็นกูอะไรแล้วทำอะไรกูได้แล้วทำอะไรกูได้
เพื่อนฮัลโหล
เฮ้ยดันไปตรงสี่แยกรีบไปดันไปตรงสี่แยกหน่อย
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง เล่นตรงกลางเล่นตรงกลางตรงกลางด้วยกัน
ชุบไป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 
โอ้ยเหี้ย
มันน้อยแล้วมันน้อยแล้ว
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วไอ้เหี้ยรีเฟกมันจะหมดแล้วไอ้สัตว์เกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อยเว้ย มึงทำอะไรอ่ะโอ้ยเย ทีเยบูบาบูโก เอดูไฟเดอะไวทาทวาย เอามานี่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  ตึงนี้น้อง ปัญญามาเลยไม่ต้องไปไหนมึงไม่ต้อง ไม่มีปัญญาประมูลเหรอน้องร้องอะไรอ่ะร้องอะไรอ่ะเฮ้ยรถกากมึงอ่ะ
แพงก็ไม่สิคิงถ้ามึงเหรอไอ้ควายขี้กา
ร้องอะไรอ่ะไอ้ควายฝีมือมีป้ายเฮียโทษรถเฉยเฮียขยะ
ฟังกูรีเฟกกลับมาเล่นด้วยกันดิหาเพื่อนดิ
ช้างหมดเลยช้างหมดเลยเนี่ยช้าง
มันต้องเสือกกูไม่ได้คุยกับมึงไอ้เฮีย
ช้างหมดเลยช้าง
ไม่ต้องเสือกหรอก
ช่วยเยอะดิรีเฟกรีเฟกรีเฟกมีอย่างเงี้ยดิช่วย
กระโดดกระโดดกระโดด
ช่วยเยอะช่วยเยอะมีอย่างเงี้ยเว้ย
รีเฟกช่วยเยอะรีเฟกอย่าเพิ่งเลยรีเฟกช่วยเยอะ
รีเฟกช่วยเยอะรีเฟกช่วยเยอะไหวไหวไหวรีเฟกมึงไหวมึงเล่นไปรีเฟกหาเพื่อนรีเฟกหาเพื่อนรีเฟกมึงหาเพื่อนที่สัตว์มึงขับมึงมา
เกิด1ชุบ2เกิด4ชุบ4เกิด8ชุบ8เกิด16ชุบ16เกิด42ไอ้เหี้ยจากบ้าน
เฮ้ยไอ้ซีมึงไม่ไหวจริงเหรอเฮ้ยคุย
กลับมาข้างหลังหน่อยกลับมาข้างหลังหน่อยข้างหลัง
มึงกลับมามึงกลับมาเล่นด้วยกันรีเฟกฟังกูสัตว์มันไหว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 รีเฟกรีเฟกมึงไหว มึงหาโซเล่นรีเฟกรีเฟกหาโซเล่น
เก่งจังเลย
ถังขยะถังขยะถังขยะยิงกูดิยิงกูดิยิงกูดิจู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 ยิงกูดิจูไอ้จูยิงกูดิยิงสวยทำคุยไอ้เหี้ยต๋อง รีเฟกฟังกูกลับมาเล่นด้วยกันรีเฟกกลับมาเล่นกันรีเฟกกลับมาเล่นไหว
ชุบเกิด1ชุบ2เกิด8ชุบ3เกิด8ชุบ4เกิด
แล้วชูกูดิชูกูดิชูกูดิ
รีเฟกชุบเอกรีเฟกชุบเอกไอ้ทำ
ชุบชุบเพื่อนดิเพื่อนน้องอยู่บ้านชุบดิชุบแล้ว
รถกูอยู่ไหนวะ35อยู่ไหนวะเอ้ยแลมโบอยู่ไหนวะ
เฮ้ยใครได้กันอ่ะดิ
กูอยากขึ้นรถว่ะไอ้เหี้ยถ้ากูได้ขึ้นรถเกมเปลี่ยนนะเนี่ยกูพูดจริงๆเลย จบละ
กระสบหน่อยกระสบหน่อย
น้องน้องต้องรอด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 สวยมาเสริมพี่ โอ้โหแม่งลืมเลย
โง่ลำเหี้ยอะไรควายโง่ลำเหี้ยอะไรสัตว์ ศพมันมากัดดิรีเฟกมาศพมันมากัด
เด้งหน่อยพี่เด้งหน่อยพี่ข้างหลัง
มันชูเพื่อนมันชูเพื่อนอยู่
ฟังกูรีเฟกมาศพมัน
มาเลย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 
ถ้ากูได้ขึ้นรถนะเกมอาจจะเปลี่ยนจริงๆกูสัญญาเลยนะกูได้ขึ้นรถไอ้เหี้ย
รีเฟกชุบรีเฟกเป็นมีดตัวปิดตัวชุบเร็ว
กูมาแล้ว
ไหวแล้วมึงไหวแล้วมึงไหวแล้วรีเฟกไหวแล้ว รีเฟกมึงไหวแล้วไหวแล้วรีเฟกมึงไหวแล้วสัตว์รีเฟกมึงเปลี่ยนมึงไหวแล้วมึงเปลี่ยนมีดเป็นตัวชุบดิมึงไหวมึงเปลี่ยนมีดเป็นตัวชุบดิเร็วเร็วมึงไหวแล้วสัตว์มึงไหวแล้วมึงไหวแล้วมันไม่มีอะไรเลยคุยอะไรคุยอะไรสัตว์ที่มึงไม่ตายมึงคุยอะไรชุบกูชุบกูชุบกันกู
ตุ๊กไปเอาเพื่อนตุ๊กตุ๊กตุ๊กเอาเพื่อนตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
เดี๋ยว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 ไหวไหวชิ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 ว
เฮ้ยดันเข้าไปดิสกอตดันเข้าไป มึงดันเข้าไปเอามันดิ
ลาบจัดลาบจัดมวยลาบจัด
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน ชุบเพื่อนสกอตสกอตชุบเพื่อนเล่นด้วยกัน ด้วยกันต่อกลุ่มเล่นด้วยกันเล่นรวมกันเล่นด้วยกันไหวไหวไหวสกอตสกอตมันจะเกินแล้วสกอตสกอตไม่ไหวแล้วมึงทำส้มทำส้มได้สกอต คือคุยคือคุยอะไร
ชุบชุบพี่โป้พี่โป้ชุบพี่โป้ ดึงก่อนดึงก่อน
นี่แหละคุยตายตายตายเลย
เป็นมีดกันเยอะ
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เฮ้ยเกมเปลี่ยนแล้วสกอตเกมเปลี่ยนแล้ว
สกอตเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดน้องสกอต
เห็นเพื่อนเห็นเพื่อนชุบเพื่อนไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้ว
ไปหลังบ้าน
มาหลังบ้านมาหลังบ้านหน้าธนาคารหน่อยมาหลังบ้านหน่อย
เกมเปลี่ยนไปสัตว์เกมเปลี่ยนไปเฮียเกมเปลี่ยนไปสัตว์ไอ้ควาย
มาเชมาเช
กระจอกเอ้ยเฮียโง่โง่ มึงไหวไหมไอ้สัตว์มึงไหวปะ ไหวไหม
ป่าป่าป่าดิป่าดิลำคาญลำคาญป่าดิ
ขับรถแหกตาดูปะวะไอ้เหี้ย
กูมีตากูมีตากูมีตา
มีตาคุยเลยค่ะ
ออกกูเล่นเองออกออกมีดอกมีดอก
ธนาคารธนาคาร
เอาตรงธนาคารนะเยี่ย
โง่ไอ้เฮีย
เต็มเลย ในธนาคารแล้วตอนนี้
เอ็นตี เอ็นตีเปลี่ยนมีดให้หมดเอ็นตี
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับผม
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
เกมเปลี่ยนไปสัตว์ เกมเปลี่ยนไปเฮีย
เปลี่ยนมีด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 
เกมเปลี่ยนป่ะไอ้สัตว์เกมเปลี่ยนป่ะ
เปลี่ยนมีดดิ
ใหญ่อีโก้ใหญ่อีโก้โหลมาจีใหญ่อีโก้
ชุบกันเยอะ
เฮ้ยมีฮาคีป่ะมีฮาคีป่ะ ถ้าตำรวจมาเปิดฮาคีด้วยนะใครมีฮาคีอ่ะ
โหลฟูเรียมันเนี่ยฟูเรียมันอยู่ตรงบ้านเราเนี่ยฮัลโหล
เฮ้ยเพื่อนกันมึงชุบมึง
เฮ้ย
เอ็มของเพื่อน
พีเดฟูเรียมันพีเดทุเรศจัด
สกอตชุบเพื่อนด้วยสกอต
เกมเปลี่ยนปะไอ้คุย
มันข้างเหี้ยอะไร
เปลี่ยนมาอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยจับศพจับศพสกอตจับศพเร็วๆจับศพเร็ว
ตรงกลางเอาศพตรงกลางเอาศพลงตรงกลางให้หมดเอาศพลงตรงกลางให้หมด
ไอเดมขับมาไอเดมขับรถมา
ๆรถกูอยู่ไหนวะ
เอาประกาศตรงนี้ตรงนั้นมัน
รถกูอยู่ไหนวะหารถกูหน่อยดิ
เพื่อนเอามาตรงนี้
เด
เฮ้ยรถกูอยู่ไหนวะ
ไหนวะ
ตรงกลางเอาศพไปตรงกลางให้หมดเอาศพไปตรงกลางให้หมดเอาศพไปตรงกลางเอาศพไปตรงกลาง
ฟัง
เนี่ยข้างล่างเนี่ยเดข้างล่างตรงที่ขายที่มีร้านค้าที่มีร้านค้าเดมา
แก๊ง
ไอ้เหี้ย
ตรงไหนวะ
สัตว์
อร่อยไหมสาหร่ายอร่อยไหม
ตรงแลนเขียวตรงข้าง
อร่อยอร่อยดีนะไอ้แก๊งมึงอร่อยดี
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยดีอร่อยดีกูแดกทุกวันอ่ะ คุยอะคุยอะคุยแล้วคุยอะ
กินสาหร่ายแล้วต้อง
คุยอะไอ้เหี้ย
กินสาหร่ายแล้วอย่าลืมไปกินนมสีขาวนะครับเฮ้ย
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ
เกมอาจจะเปลี่ยนนะครับผม
โหลไอ้สัตว์รีบๆตามมาดิเหี้ยรอตามเลย
มีอาคีไหมเนี่ยฮัลโหลไอ้สี
ฮาคิฮาคิ
ดูครับอยากกินสาหร่ายบางคำด้วยครับ
แล้วลาเกนออกมาแล้ว
ร้อนจีเลย
ฮัลโหลเมื่อกี้ใครด่าพ่อกูนะเมื่อกี้ใครด่าพ่อกู
เฮ้ยจับศพเลยจับศพดิ
ทุเรศจังวะใครด่าพ่อกู
ธนาคารหน่อยโหล
จับศพจับศพใครเล่นปืนเตรียมยิงตำรวจหน่อยใครเล่นปืนอ่ะห่อเลยเร็ว
เอาศพมันด้วย
สังเกตเอาไว้เกม
ไม่เหนื่อยแป๊บ
ๆห่อเลยเร็ว
ไม่มีห่อ
แล้วไม่ไหลแล้วไม่ไหลแล้วไม่ไหล แต่ที่แรงนี่ที่แรงเนี่ย ใครไม่มีหอแล้วที่แรง
ๆห่อเลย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 เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยไม่มีห่ออะไรเป็นอะไรกันอ่ะสกอต อีเหี้ย มีตู้แดงในมีตู้แดงในตรงนั้นน่ะเขาไปเอาซี่ห่ออ่ะ
มีตู้แดงอยู่
เออมีตู้แดงอ่ะ
มาหนึ่ง
โอ้ยจักอะไรวะเนี่ย โอ้ยปวดหัวว่ะ ไม่ไหวแล้ว
ไป